สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ได้เวลา
ได้เวลาจะรับประทานอาหารแล้ว วันนี้เป็นเมนูที่เรารังสรรค์ขึ้นมา
อือจ้ะ
วันนี้ได้จากพ่อไก่ตั้งแต่มือจุขุนหาร
อืม
ปอกเปียกย่างดี ปอกปีกย่างดี
ขอบคุณ พระเสี่ยวไก่ <laughs> ขอบคุณพระเสี่ยวไก่
อืมโอ้ยเท่านั้นก็มาให้แกย่างดี อันนี้เป็นเมนูของพ่อแหลมครับปนพอยุเลือกบักกอกมาบีบใส่
ป่นอิหยังมาเป็นตาเผ็ดแท้
ใส่ใบสะแหน่หาดหนาให้มันหอมขึ้นมา อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือมะกอก ครับ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ ตั้งแต่เดินทางมาหอดมาถึงครับ ได้หอมต้นประยุทธ์ก็เลยมาลวกพุระพุระพุระ
นี่นี่
ขอบคุณป๋าเชื้อเห็ดปลาบัดเนี่ยมาลัดกับเนื้อกับกับสม
ปลา
ขอบคุณป้าป๋าทั้งพูนพี่น้องทั้งอุบล
อืม
เอาสมมาให้อันแซ่บแซ่บ
อืม มันจึงกินหมดเลย
ฮะ
มันจะกินหมดก่อนหนึ่งเลยเด้
เอาข่อยคือบ่รู้จักข่อยคือว่าแซ่บ
ไว้บอกเจ้าฟัง
เนาะเอาจะว่าฟังก็จะแซ่บก็แซ่บนำเจ้าตลอดเท่า
อืม แต่ว่ามันแซ่บเจ้าก็เลยว่าแซ่บ
ว่าหยังก็ว่าเฮากัน บัดที่นี่คณะเฮ็ดน้อยอยู่น้อยกิน อีพอทั้งพูนทั้งปทุมรัฐผู้เอาเข้ามาส่งประจำ
เป็นยังไง
โทรมาเขาโอ้ยลูกสาวแห่งศาสตร์นะ
ว่า อืม
ลูกสาวพระเอกก็เลยวางสิล่ะเนาะ
ลูกสาวไปลูกสาวยังสาย
ลูกสาวแห่งศาสตร์ถูกเลขอีกแล้วบัดนี้ก็ได้
อืม
แต่มันอยู่ใกล้ก็สิเอามาไล่เอาเข่าไปส่งพอยุทธอยู่พอนะเอาว่าแล้วกินเข่าไปน้ำเต็มเต็มคักแต่พอยุทธพอนะ
อืม เจ็ดสอง
มันไปเรียกหยังก่อนมันก็คือเรียกสามสี่เตะ
เลขสามที่
อืม
แม่หน่อยเป็นผู้ถือ
อืม
ถือปีนิดหน่อยมันเป็นเลขสามที่คือจังเด็กสติกเกอร์เขาติดราคาแหม
อืม อืม
ราคาอีหยังแหมของนี่แหม
นะว่าบ่แม่น
นางก็เลยว่าบ่แม่นสามที่เด้อเจ็ดสอง
อืมคือเคย
ออกเสย
พี่น้องหลายคนก็ว่าเอ้าคือบ่รู้
อยู่ในคลิปเสียนนวลมาซั่น
อืม
มื้อเช้าพี่น้องก็บอกแจกจากๆอยู่
เนาะ
มันได้ไลฟ์สด
ในไร่มื้อเช้านี่คนพี่น้องที่ถือหลายอยู่ดีวังซั่น
ถูกหลายแล้ว พี่น้องก็
อืม
รู้จักหมดเนาะ
มันบอกต่อๆกันหมดนี่เนาะ
อืม
ชวนผู้ใดว่าเรียกออกแล้วจังมาบอก
มันบ่แม่นผู้ใดเข้ามาไลฟ์สดบ่หยุดมื้อเช้านี่ถูก
ก็จัก จึกเนาะเขาเจ้าเว้ากัน
พี่น้องมาพันสี่พู้นเดะ
ในกลุ่ม มื้อเช้าจะลงกับพันสอง
อืม
แต่ตอนลงพ่อพ่อก็ยืนยันโทรมาเทือกนะเดี๋ยวจะว่าเล่นได้ได้หน่อย
สำหรับพ่อยุทธกับแม่ติ่ง
บ่ได้ซื้อ
ไอ้ชื่อก็พี่น้อง
เพราะว่า สิ้นชะตาวาสนาโชคลาภ
อืม
เฮาบ่มีทางนี้
อืมมันไม่ยัง
ที่ละก็อาศัยกินน้ำผู้เพิ่นมีจังซี่ล่ะเนี่ย
อาศัยกินนำพี่น้อง
เอามา
ผู้เพิ่นหมาน <laughs> เพิ่นหมานก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง
พ่อแม่แล้วคือรู้จักว่าข่อยมักข้าวเหนียว คันบ่ว่าจะขึ้นเวทีนี่กินสดๆ
กินสดๆมันบ่อันนี้ติ
ฮะ
บ่หืนติ
บ่เงินหวานหอม หอมหอมอีหลี มันจะแซ่บ สดๆนะพี่จะมากินทั้งท่าน สำคัญที่สุดเลย ขัวใส่หนู เชียงในหนู
อย่าใส่หนูใส่อิหยังก็แซ่บหมดล่ะ
อืม
ออมใส่นั่นใส่นี่ใส่เนื้อ
มันกินได้หลายเด้อมื้อแซ่บสุแนว
อันนี้เป็นไง
หึแซ่บ บ่เผ็ดได้เท่านี้ มันแดงซื่อ
สีเป็นตาย้านให้ อืม ไม่เต้าก็แซ่บ มันมัน
อันนี้ทอดเทื่อที่สอง
หมดแล้ว
มันแล้วไป
อืม
ขอบคุณพ่อไก่เด้อ
เอาไปให้ ไปให้จิ้ม
มาเคาะประตูเอิ้นข่อยก็ตกใจหมด
เอาไปให้ทีมงานทางครัวเพิ่นปั่นกันกิน
ไปแลกเปลี่ยนกับกับทางพ่อแหลมกับไอ้กิก
อืม
กิกพ่อแหลมทั้งผล บ้านแฟนเด้ แม่กว่าซื้อกิก
ทางพุ่นเพิ่นก็สิถูกหลายเนาะ
อืม
หมู่เสียนนท์พ่อเอกแม่หน่อย อ้าง
ผู้เพิ่นอยู่นำบ่ติ
อืมเต็มๆเลยเลยบ่
อืม มันจึงมักเอง เนื้อแดดเดียว แซ่บคักแซ่บเนี่ย มันเข้ากันกับป่นบ่ได้ป่นบักกอกครับมัน ก็เฝ้ายิ้มหน่อยเด้อ
มะกอกกับ พี่น้อง ทางเรื่องนกท่าเอามาฝาก
ของพี่ทน
อืม
อาว คนเป็นพี่
ทั้งมะกอก ทั้งมะท่อน
เป็นอ้ายเป็นพี่แต่ว่า คนหนึ่งเป็นน้อง
น้องผู้พี่
คน เป็นพี่เกิดก่อน
พี่ผู้น้อง
เป็นเป็นลูกผู้น้อง <laughs> เป็นลูกอาว
อืม
น้องอีพอ เป็นลูกน้องอีพอ
พี่น้องผู้ใดมาแน่ยกมือขึ้นแน่เด้อขอเสียงแน่เด้อ เม่นมา
ยกเลยบ่ ยกเลยบ่
ยกได้ไงเจ้าบ่ถือ
เออ มันเขาบ่ถือเด้อเนาะ นี่เดี๋ยวถือเลขนี่เด้
พี่น้องผู้ใดถือผู้ใดหมัน
เขาได้กินลาบก่อนเด้มื้อเช้านี่ คือป๋าแล้วว่าจะเอาหยังมาฝากแล้วว่า แบบมันคันลาบแล้วว่ะ
กระป๋อง
อืม แซ่บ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 พี่น้อง โดยเฉพาะดอกหอมนี่มันเนาะ
พ่อยุทธมัก
มักแต่ใดพี่น้องของกินหายากด้วย ของหายากเลย พี่น้องทั้งพี่ก็สิถือว่าธรรมดาอยู่ แต่ว่าทั้งปุ่นบ่มีเลย
ทางบ้านเฮา
อืม
ทางเพื่อเขาเจ้าลกถิ่ม เอ้อดึงถิ่ม หักถิ่ม
เด็ดทิ่ม
เขาเจ้าหักถิ่ม
พี่น้องป่นเราลองใส่บักกอกจังซี่มื้อเด้อ มันสิไปนำกันเป็นหูรูด
อืม
เฮ็ดกิน อือ แต่ว่ามันมัน ได้คืนหั่นน่ะนะ สดๆหักปัวปัวปัวนี่เด้ผักเจ้ากินไหมเฒ่า
อืม ย่างไปสิกินแม่ดมแม่ดมเฮ็ดหยังป่นป่นปลาแดกตำปลาแดก
อืมพ่อแหลมถามหาอยู่ตัว
ปลาแดกเท่าแม่นะ
เออ
อืม โอ้ยกลิ่นหอยหวนขนาดหอม
อืมโอ้เสียงเสียงเพิ่นเว้าอยู่แม่นบ่ปานมาเรามาเด้มื้อนั้น
อืมที่จะว่าน่ะอ๋อนี่แกบ่ให้เฮาเว้าเจิง
เออ เรามาติเรามาติ
อืมอืม
เรามาขายของหรือมาเล่นติ
มาขายของ อ่อนซ้อนเพิ่น คนอิหยังมาปากหมานแท้
อืม
มึงยิงก็ได้
มันจะเว้าอยู่ พี่นางบาดจะคิดอ่ะ อย่าถาม กันที่ให้ให้เองดอก
พี่น้องก็ถ้าจอบเบิ่งเอา
อืม
ยามนางหลงปากเว้า
ขอนฮ้อนว่าบ่แม่น พี่น้องก็โทรมาเถอะ โอ้มันนั่นมัน เฮ็ดมาไล่ไปฝากกันหน่อยเนาะ อื้อมันนะพี่น้อง
<laughs> สะออน
สะออนสะออน
พ่ออยู่สะออนดอกผัก เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ว่าน่าแล้ว ปากหมันเนี่ยพอในเด้อ
สำบายดีพี่น้อง อุ้งอิงอุ้งอิงจ้ะ
หึ
อุ้งอิงอุ้งอิงจ้ะ
ลองดูแล้ว
อุ้งอิงอุ้งอิงเพียง
คุณเพียง
ไปอีก
หงยงยิงเพียง
เหนียว
อืม ก็บาดนะ แบบ